ระบายสี
ระบายสีด้วยอะไรอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกไม้ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ วันนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาระบายสี
เรา
ระบายสีด้วยอะไรอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
ระบายสีด้วย ด้วยจุดจุ
ด้วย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 
ดค่ะ
จุกจูค่ะ
วันนี้นะคะ พี่มินดากับน้องมิลินนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆวาด
รูป
วาดรูปค่ะ
ค่ะ
แต่วัน
แต่
แต่ยังไงคะ
ต้องท้าทายด้วยนะ
ท้าทายยังไงคะไหนบอกสิคะว่าวันนี้พิเศษยังไงอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีดินสอยางลบ
ขอ ล บ
และก็
ดอกไม
ไม้
ดอก้ไม้ด้วย
อ๋อ
นี่ค่ะไหนบอกเพื่อนๆสิ
อันนี้ดอกอัญชัน
อ่านี่ดอกอัญชันได้หนึ่งดอกแล้วอ่ะหนึ่งอัญชันแล้วนี่ดอกอะไรคะ อันนี้ดอกชบาค่ะเห็นไหม
อ๋อดอกชบา
แล้วก็อันนี้ก็ดอกชบาเหมือนกันแต่ว่า
อุ้ย
คนละสายพันธุ์นะ
ชาเฟื่องฟ้าเหรอ
เฟื่องฟ้าถูกต้องแล้วก็อันนี้ลีลาวดีค่ะ
ลีลาวดี
ใช่แล้วก็นี่ค่ะ
สีฟ้าเลย
อันนี้น่าจะเรียกว่า ทองกวาวใช่แล้วก็มีใบไม้นะคะใบโมกจากหลังบ้านข้างบ้านเรานี่เองค่ะจะไปวาดรูปเสร็จ
ไปวัดกันเล
อ่า
ย
ไปเลยค่ะ
ไปวาดกันเล
ไปเลย
โอเค
ย
อันนี้เริ่มขั้นตอนแรกทำอะไรครับมิลิน
เราจะวาดรูปยีราฟค่ะ
อามิดาวลาดวาดไปถึงไหนละ โอเค
ถึงคอแล้วค่ะ
อ๋อตัวอะไรเนี่ย
อ่ะก็มือไง
มือนะ
อืมโอ้โห นี่เอวคอดมาก อ่าไปเลย
จะวาดจีราฟมันกับพี่มินดา
อ่าโอเคอ่าวาดเลย
วาดเลยลูกวาดเลยสอนน้องหน่อย
อ่าพี่มินาเสร็จแล้วยีราฟ
เราจะวาดภูเขา
เขา
ป๊าป๊าอันนี้คือผึ้งค่ะ
โอ้มีผึ้งเลยเหรอ
อันนี้ มันกำลังอ่ะ มันกำลังกินเออดอกไม้อยู่ค่ะ
อืม
มันจะวาดเป็นแสนป่า
อันนี้อยู่ในป่ามีคนอยู่ในที่นั้นด้วย
โอ้โหอะไรคะนั่นน่ะ
นั่นคือภูเขา
ภูเขา
ดาววาดถึงไหนแล้วครับจบยังเสร็จยัง
ได้อย่างหลุม
ถ้า
ได้อย่างหลุม
ถ้าหนูจะมาคุยหนูก็ต้องเสร็จแล้วนี่คะ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ระบายสี
โอเค
โอเค
ไง
โอ้โห เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
พร้อมยัง
เอาละ
สีเราจะเหี่ยวแล้วนะคะ เราต้องรีบระบายค่ะ โอ้โหป่าได้อยู่นะ
อ่าได้ละนี่ไง
นี่ไง สวยงาม
ใช้ใหม่นะ
มาเลยเป็นท้องฟ้านะคะ
บี เฮ้ยทำอะไร มัน
สีน้ำเงินสีม่วง
มันคือสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงเด้อ
โอเค อ่า
ได้อยู่นะ
ได้อยู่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 
ได้อยู่ แล้วพระอาทิตย์ล่ะลูก โอ้โหมิ
โอ้โหพระอาทิตย์ท้องฟ้า
ท้องฟ้าแบบยิ่งใหญ่มากค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้ยัง
สีส้ม
สีส้มโอ
ไม่ได้
้
สีส้ม
ยังลายระบายสีฟ้าอยู่เลยแดง
ว้าว
สีแดงก็สวยนะเนี่ย
โอ้ มิดาดูนู่นโหได้อยู่นะ
ได้ใช่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ออกกำลังกายนิ้วไปด้วยลูกได้อยู่นะ
โอ้นั่นอะไรแม่น้ำเหรอหรือหรือต้นหญ้า
มัน ต้นยา
ต้นยา
อืม
ยังไม่ได้ระบายสีส้มเลย
ได้สีเขียวมาเพิ่มนะคะ อันนี้คะน้าเม็กซิ
เขาไม่กินไม่ใช่เหรอคะน้า
เอาใช่
แล้วก็นี่ค่ะ
มันอร่อย
นี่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 ใบแหนใบจอก
เอ้ยหนูก็ใช้อันนี้เอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็ใช้ได้
ใช่ คะน้าก็ใช้ได้เห็นไหมนี่
ไหน
ใช่โอ้โหคอนาเข้มเข้มมากเลยเหมือนสีเทียนเลยอ่ะ
เห็นไหม
ใช่น้องลองละ หน้านั้นยังไม่ได้ระบายเลยอ่ะ
แม่หนูอยากลองใช้อันนี้
ได้สิได้สิ
หนูอยากให้มันเป็นสีม่วงจะแย่แล้ว
เฮ้ยมันติดเข้มมาเลยอ่ะ
Ready set go สีม่วงมา อู้เย่มาก
รูปอะไรคะ
แม่จ๋า
โอ้โห
มินดาดูสิ
ดีบรีว่าปุ้ม
โอ้โห
จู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 
อันนี้เฟื่องฟ้านะคะ ลองดูนะคะว่าเฟื่องฟ้าจะออกสีอะไรคะ
ฟ้าฟ้าน่าจะออกสีม่วงหรือสีชมพู
จริงป่ะมีสีหรือเปล่านะ ว้า
อ้า
ว สวยมาก
ว
สีน้ำตาลเอาไงดีนะ สีน้ำตาลอาจจะเอาสี เอ่อ ม่วงผสมกับสีชมพูจะเป็นนะอ้ายอย่าสิ
จืด ฮะ กู
นี่ไงอ่ะ
เดี๋ยวมา
อันนี้ยังไม่ได้ลองค่ะ ลีลาวดีสีนี้ลองมาดูนะคะ ว่าจะติดไหม
ไม่ติดแน่นอน
ตรงไหนดีอ่ะ โอ้ ไม่ติดน่ะ ไม่มีสีนะคะอ๋อสวยมากอ่ะ
ติ๊กติ๊กตักติ๊กอุ้ยเฉย เขียนคิ้วค่ะเขียนคิ้ว
วินดาเดี๋ยวแม่ต่อต่อโคนให้นะ นี่ทำก้านให้ด้วย ว้าว
อันนี้คือผีเสื้อ
แล้วสีเขียวสีเขียวมาจากอะไรครับ
ป้าติดไม่นานเนี่ย
อันนี้จอกค่ะ
สียังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วนะโอเคไหนโชว์เพื่อนสิมีอะไรบ้าง
อ่ะ
เอาโชว์อันนี้ก่อน โชว์อันนี้ก่อน
ภาพหน้าภาพหน้านี่คืออะไรครับ
อันนี้แถมใช่ไหมคะ สองสามเอาไปเล่นเปิดพร้อมกัน
ต่อ ต่อ
วูบ
ว้าเอ้ย
วูบ
ของน้องมิลินยังไงนะโอ
ว้
โอ
้สวย้
า
สวยงามเห็นไหม
อ่ะครับอ่ะมีอะไรบ้างครับอธิบายหน่อยครับ
เอาวางก่อนวางก่อน
อันนี้คือยีราฟ
อือหือยีราฟ
เรียกภาษาอังกฤษว่า giraffe
อะไร
อันนี้พูดออกมา
ทำไมถึงใช้ใช้สีม่วงอะครับ
เพราะว่า มันจะได้มีสีแตกต่างด้วย
โอเค
เพราะนี่ไงพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมาพูด
แล้วสีม่วงที่หนูใช้ใช้จากดอกไม้อะไรครับ
โอ้ดูดิดอกชบา นี่ดอกชบา
แล้วสีเหลืองล่ะสีเหลืองใช้
โอ้ ดอกพิเศษมากเลย
สีเหลืองหนูใช้จากสีจากจากดอกอะไรครับ
จ้ะ
ทองเลยคะ
ทำนี่
ทองอุราทองอุร
ทองอุรา
ทองอุไรลูกทอง
า
ทองอุไร
อุไรนี่ทองอุไรสีเหลือง
นี่สวย
สีเขียวจากใบอะไรเอ่ย
คะน้า
คะน้า
ไปพี่น้อง
คะน้าเม็กซิโก
มีพระอาทิตย์ด้วยเหรอ
หนูไม่มีพระอาทิตย์
สวยงาม นี่ไงพระอาทิตย์ของน้องอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้แม่บอกแม่แม่เมื่อกี้แม่บอกว่าสรุปอันนี้สวยกว่า
ไม่
ใช่อันนี้แถมสวยจังเลยละมุนจัง
สวยสวยทุกอันเหรอลูกน่ารักดีเนาะ
อ่ะต่อไปน้องมิลินน้องน้องมิลินมีรูปอะไรบ้าง
ชืดแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะ
ของหนูมีทั้ง
อ่าฮะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้
ไหนครับไหนครับ
อันนี้คือ
นี่คือต้นนี่คือรูปอะไรครับ
ขอไปเก็บ
ต้นไม้
ต้นไม้ใช้สีอะไรครับ
และนี่
ใช้สีอะไรครับ
สีม่วง
ม่วง
และนี่คือท้องทะเล
ท้องทะเลด้วย
ท้องทะเล หรือท้องฟ้า
ท้องทะเล
เอ้าอันนี้ข้างบนหรือข้างล่าง
ท้องทะเล
ท้องทะเลนะ
อันนี้ท้องฟ้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรอ่าท้องทะเลอ่ะท้อง
ไม่ใช่
อ๋อท้องทะเลอ่ะโอ้โห
ทะเล อ่าโอเค
นี่ นี่ภาพสามมิติสามมิติ
สองมิใช่
สองมิติเลยนะ
และอันนี้ก็คือ
อันนี้คืออะไรครับ
ผีเสื้อดอกไม
ผีเสื้อดอก้ไม้ว้าวอ่าแล้วมีอะไรอีกครับทีนี้
โอ้โห
และอันก็คือ
นี่คืออะไรครับ
คืออะไรคะ
คือผีเสื้อดอกไม้เหมือนกัน
ผีเสื้อดอกไม้
อืม
โอ้ นี่เจ๋งมากเลยนะเนี่ย จะบอกว่าถ้าเอามาไว้ข้างล่างนี่ตรงนี้จะกลายเป็นท้องทะเลนะคะ
ใช
ถ้าเอาไว้ข้างบนตรงนี้จะกลายเป็นท้องฟ้า
่
โอ้โห สุดยอดมากเลย แล้วมีอะไรอีกคะ แล้วมีอะไรอีกคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้สวยจังเลยคะเนี่ย
อันนี้คือ บอกไปแล้วไง
อะไรอะคะ
ดอกไม้ไง
ดอกไม้ผีเสื้อ
เอา เอาอะไรนะ เอาอีกที เอาอีกที
ดอกไม้ผีเสื้อ
จริงๆตอนแรกเราคิดว่าดอกไม้อะค่ะ อย่างเช่นเฟื่องฟ้าอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าสีจะติดขนาดนี้นะคะ พอออกมาเสร็จแล้วสีชมพูสวยงามมากเลย ปกติเราจะชินกับอัญชันเนาะ เวลาแบบ คุณย่ามาทาคิ้วให้เด็กๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็สีเขียวจากใบไม้ แต่ว่าประทับใจสีชมพูมากเลยเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่
เฟื่องฟ้า พี่มิลาบอกว่าเอาเฟื่องฟ้ามาด้วยค่ะ พอมาเสร็จแล้วชอบไหมคะ หนูชอบ หนูชอบสีอะไรสุด หนูชอบตรงไหนที่สุดคะ
หนูชอ
ชอบอะไร
บ
หนูชอบเฟื่องฟ้าค่ะ
หนูชอบพูดอกไม้
อะไร พูดอกไม้ แล้วมิลินชอบตรงไหนคะ
เฟื่องฟ้าค่ะ
ไหนเฟื่องฟ้าคือ ดอกสีชมพูเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อือหือ
อ่า สวยงามมากเลยค่ะ
อืมต้องไปวาดเนาะ
บ๊ายบาย
ไว้รอบหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้นานมาก
เดี๋ยวคลิปหน้า
โอเคครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชอบมากเลย คลิปนี้ทำไมนะคะ
นาน
นานยังไงคะ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
นานมาก
ยังไม่หมดนะ
โอ้ยชอบชอบชอบทุกอันเลยค่ะ สนุกมากเลยนะ
คนนี้มีผมสีดำด้วยหลับตาแป๊บหลับตาปาปิดกล้อง
ผมสองข้างสอง
เสร็จแล้ว
สวยไหมป๊า
สวย
โอเค จะบอกว่าคลิปนี้ประทับใจแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาวาดรูปแบบว่าสนุกสนุกยังไงแบบพิเศษใช่ไหมวาดรูปธรรมดาไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะมาวาดรูปจากอะไรนะคะ
ค่ะ
ไป บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ